เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาพระมหาธีรนาถอัคคธีโร อยู่ที่พระธาตุจอมผาวันนี้วันส่งท้ายปีเก่า 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 วันนี้เมเทปูน ผิวผนังพระธาตุจอมผาครั้งที่ 48 เป็นการเท รองพื้นแบบนะรองพื้นแบบรอบๆพระธาตุจอมผาชั้นสัมมาอาชีโว วันนี้ลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็ผู้ใจบุญทั้งหลายก็มาร่วมกันที่พระธาตุจอมผามาจากหันเช้ามาสร้างบุญกุศลคุณงามความดีแล้วก็ มาร่วมเทปูนผิวผนังพระธาตุจอมผา รองพื้นแบบชั้นสัมมาอาชีโวครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 48 ญาติโยมทั้งหลาย ความกุลีกุจอและความที่ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน มีศรัทธาในการสร้างพระธาตุจอมผาไม่ว่าวันเช่นนี้หลายๆคนคงจะไปเที่ยวเฉลิมฉลองไปเที่ยวกับเพื่อนไปเที่ยวอะไรต่อมีอะไรในที่ต่างๆตามบริเวณที่ท่องเที่ยว แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาพระมหาธีรนาถไม่ไป มาที่พระธาตุจอมผามหาพระอาจารย์มาถวายงานครูบาอาจารย์ เราจะไปดูกันญาติโยมท่านไปดูกันว่ามีอะไรต่อมีอะไรนี่คือขณะนี้กำลังโรยถังลงมาจากข้างบน โม่ปูนตรงโน้นนะได้โม่ปูนแล้วก็เอาส่งปูนอ้อมไปด้านโน้นแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนั่นแหละ แล้วก็พอถังขึ้นไปถึง บนชั้นที่5วันนี้เทชั้นที่5คือสัมมาอาชีโว เลี้ยงชีพชอบ เลี้ยงชีพชอบก็คือเว้นอบายมุขอยู่ในศีลกินในธรรม ไม่ค้าขายสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรม นี่แหละคือสัมมาอาชีโววันนี้ ในวันนี้เราเทชั้นรองพื้นแบบชั้นสัมมาอาชีโวก็ราว 80 กระสอบเนี่ยแค่รองพื้นแบบนะราว80 กระสอบ ตอนนี้กำลังโรยถังลงมาถังขึ้นไปแล้วก็โรยลงมา อาตมาพระมหาธีรนาถก็จะนำเดินไปดูว่ามีอะไรต่อมีอะไรบ้าง แล้วก็การงานนี้ก็จะร่วมกันสร้างกันทำญาติโยมทั้งดูการสร้างการทำการเทปูนญาติโยมทั้งหลาย นี่แหละคือลูกศิษย์ลูกหาได้ร่วมกันสรรสร้างสิ่งที่ดีงาม นี่แต่ละคนนี่ครูเบิ้มชวินสันกันยา นี่ก็หนอคงนะหลายคนนี่แม่บ้านดงมาไฟ แม่ติงรัชฤทธิ์จันอัดนะหลายต่อหลายคนญาติโยมทั้งหลายสาธุกับทุกท่านอ้าวพ่อใหญ่เท้า อันนี้ไหนนะบ้านอยู่ไหนนะ บำเหน็จนรงค์นี่มานอนคืนไหมวันนี้อ้าวสวดมนต์ด้วยกันอันนี้คุณโยมสมศรี อันนี้ใครต่อใครบ้างอ้าวตุ้ยมาแล้วเหรอไม่ได้ไปบรรยายธรรมแล้วเหรอ
เดือนหน้าถึง
สาธุนี่หลายต่อหลายคนนี่ก็มีบุญเชิดผาหนูนะช่างแจนเต้ สีแร่เอ้านั่นใครคนนู้น พี่ชายของช่างแจนนี่มือขัด อันนี้คนนี้คือมือขัดผิวผนังพระธาตุจอมผานะครูบาปองครูบายุทธอันนู้นใครต่อใครบ้างพ่อจรัส โอ้โหนี่มากันเพียบแปลอะไรนี่ พ่อบุญเทเหรอ สาธุพ่อบุญเทนี่หลายต่อหลายคนอันนี้พ่อ ประเสริฐแม่พ่อประเสริฐโก้กระโทกอันนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อพันธุ์ครับ
เชิญโยมพันธ์นี่ล่ะ
ชื่อมดครับผม
โมดสาธุนี่หลายต่อหลายคนเริ่มสร้างวาสนาบารมีกันนี่ใครบ้างเนี่ย
จ้ามาจากอำเภอปักธงชัย
ปากทองชัยนี่ล่ะ
มาจากหัวอ่างราชบุรี
หัวอ่างรัตดำรินะนี่ก็ภรรยาของ นิมิตนะพจนาตุนเตียนนี่แม่อยู่ไหนแม่ น้องสแก อยู่ตรงไหนน้องสแก
น้องบุญมากจ้ะ
น้องบุญมากนะอันนี้ล่ะ
น้องบุญมากกันจ้ะ
น้องบุญมากเช่นเดียวกันนี่ขึ้นข้างวัดไหม สาธุสาธุนี่ล่ะ ปากช่องอ้าวพ่อมาเหมือนกัน สาธุสาธุพ่อนะด่านคุณทศอันนี้อยู่ไหนล่ะ
กายขยิงจ้ะ
ค่ายทะยิงค่ายทะยิง แล้วมากี่คนล่ะค่ายทะยิง
มากัน4-5
และอะไรมาลัยไทยสงฆ์มาไหม
มาจ้ะ
นะ อันนี้สาธุนี่เขามาประจำอยู่แล้วนี่ มาสร้างประจำ อันนี้อยู่ไหนกันบ้างเนี่ย
สีคิ้วค่ะ
สีคิ้วนะ อันนี้โอ้โหนี่แม่อยู่ไหน
ผงวัน
ฮะ
ผงแมลงวัน
โป่งแมลงวันนี่เจ้าใหญ่ตัวเล็ก สิทธิ์ คอนบุรี
วันนั้นไม่ได้ไปถวายการต้อนรับค่ะ
นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ยุ่งในไร่
วันนี้เต็มที่นะเต็มที่นะ อันนี้ใครไปหมวกเนี่ยอ๋อนี่หยาดทิพย์นั่นเองนะสาธุพ่ออยู่ไหนพ่อ
อยู่ในเมืองครับ
อยู่ในเมืองนะ คุณแม่เจริญ นี่ลูกสาวของคำพูนนะสาธุสาธุนี่อยู่ไหนกันบ้างเนี่ย
อยู่หลังโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ค่ะหลวงพ่อ
โรงพยาบาลเซนต์แมรี่นะ
ค่ะ
นี่ด้วยกันเหรอใน อำเภอเมืองนี่ล่ะ
ปจีนจ้ะ
ปากีนปากีน
ปจีนบุรีจ้ะ
นะนามสกุลอะไร
สมัครคดี
สมัครคดีไหนครับในสมัครคดีคนไหนบ้างอะ ที่มากัน
เสื้อลาย
พวกแกมาประจำเลยนะอันนี้ล่ะ
คอนบุรีจ้ะ
คอนบุรีนะพระอาจารย์ไปเทศได้ฟังเทศหรือเปล่าวันก่อนเนี่ย
ไม่ได้ไป
เหรอสาธุสาธุนี่ล่ะ
มาจากสูงเนินค่ะ
สูงเนินสูงเนินนะสาธุนี่พวกบ้านดงมาไฟแม่ล่ะ
ใครจ้ะ
ฮะ
ถูกใคร
โชคชัยนี่ล่ะ
คอนบุรีจ้ะ
คอนบุรีโน่นล่ะ คอนบุรี ธนบุรี ชน อ๋อชนมากับใครล่ะ มากันเองนี่นะสาธุสาธุสาธุอ่ะ สาธุเอาไปทำงานต่อกันไม่เป็นไร นี่หนุ่มน้อยอยู่ไหนลูก
ด่านครับ
ด่านคุณทศนะ นี่ล่ะพวกนี้ล่ะ
อยู่อำเภอด่านค่ะ
ด่านคุณทศ
ลูกชายเจ้าค่ะ
อ๋อนี่ลูกชายนี่ล่ะด้วยกันเหรอ
บ้านค่ายพยิงค่ะ
นี่ใครทะยิงอันไหนมาอะไรใส่สงนี่เหรอ
นี่ค่ะ
หกสามัคคีอะไรนะ แตงโมแตงโมเนี่ย
โมค่ะ
โคกสามัคคีทางแยกไปตรงนู้นนะ นี่มาทำบุญประจำนะ นี่แหละญาติโยมทั้งหลายญาติโยมที่เขามาร่วมเทปูนกัน เรามาดูกันว่ามีใครต่อใครมาช่วยเราในการเทปูนครั้งที่48นี่คือการรวมพลังเอาลุยเลยลุยเลย ลุยเลยลุยเลย อ๋อนี่ไหนบ้างเนี่ยอยู่ไหนบ้างเนี่ย
อยู่บ้าน
โคกสามัคคีโคกสามัคคีเราก็จะค้างวัดไหม สาธุ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนี่มีนาค้างไหมลูก ดีแล้วดีแล้ว โอ้โหโปยไก่ โปยไก่แวดล้อมไปด้วยเทพธิดาทั้งนั้นเลย เอา นี่แหละญาติโยมทั้งหลายที่คือการ เทปูนผิวผนังพระธาตุจอมผาครั้งที่ 48 ดูการงานกำลังกุลีกุจอกันอย่างขมักเขม้น แล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจกันจริงๆนี่คือมหกรรมการสร้างวาสนาการสร้างบารมี ชั้นนี้เรียกว่าชั้นสัมมาอาชีโวชั้นที่ 5 เป็นมรรคที่ 5 ในมรรค 8 ฉะนั้นการเทผิวผนังพระธาตุจอมผาก็จะไล่ไปตั้งแต่มรรคที่ 1สัมมาทิฏฐิมรรคที่ 2สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตและนี่คือสัมมาอาชีโวนะ แล้วก็ไล่ทยอยเทกันขึ้นไป ทุกคนก็ตั้งใจกันนี่ลูกศิษย์ลูกหาทั้งนั้น มาร่วมสร้างพระธาตุจอมผาให้สำเร็จประโยชน์ ไปร่วมๆกัน พระอาจารย์จะขึ้นไปได้หรือเปล่า ขึ้นไปได้หรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอกได้อยู่ตรงนั้นแหละก็ได้นะขอปีน ปีนนะมีนะ ขอขึ้นจะไปทางไหนอะที่เนี่ยเอามาฝั่งเดียวดีกว่าปะ พระไม่มีที่จะ สาธุกับทุกๆคนสาธุกับทุกๆคน เราจะปีนไปดูเขาเทปูนญาติโยมทั้งหลายปีนไปดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง สาธุสาธุแล้วโยมผู้ชายมา อยู่ข้างบนนะ พวกนี้จะค้างวัดกันไหมเนี่ย อ๋อนี่จะกลับก่อนพรุ่งนี้เช้ามาใหม่ ใช่ไหมพรุ่งนี้เช้ามาใหม่
จะไปทำ
สาธุสาธุสาธุนี่หนุ่มๆสาธุนี่ใจบุญ อ๋อนี่มาละมาละ มาละนี่ครับ ใครต่อใครบ้างเอาหมู มีมุกมีมุก มีมุกก็มาเอาไหนว่าจะมาวันพรุ่งนี้
ก็ทนไม่ไหวครับ
เหรอ ขอมาดูหน่อยสิเป็นไงบ้าง เหรอ เอาทำไมปูนยังไม่ขึ้นมา ฮะ
เทหมดแล้วครับด้านนี้
ด้านนี้หมดแล้วใช่ไหม เรามาเดินดูหน่อยสิ อ๋อนี่เป็นไงลูกไหวไหม หายไปในภาษาตั้งหลายวัน นั่น พรณรงค์นี่ เมาไทยสงนะ แต่ละคนแม่ทองอยู่ นี่ใครต่อใครบ้างปิดหน้าปิดตา อันนี้ลืมชื่อแล้วลูกชื่ออะไรนะ
ปักธงชัยเจ้าค่ะ
ปากธงชัย นั่นแหละบังออนสุขประเสริฐบุษรินนะ แล้วก็ ภรรยาของหงอคง นะใครเนี่ยใครเนี่ย
แมว
<laughs> นี่แจ่วฮ้อนเมืองคอน ชะอ้อน แม่อยู่ไหนแม่ ฮะ
ทอง
นนทอง นี่มน นี่สำราญสุปินะเฉลียวยังอยู่วัดนะ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก อุทิศโอ้โหเจ้านี่วัยรุ่นมากเลยนะ วัยรุ่นมากเลยนะ นี่ก็ใกล้แล้วใช่ไหม ใกล้หรือยังนี่ใกล้หรือยัง ใกล้จะบรรจบกันหรือยัง
ช่องนู้นมาถึงตรงนี้ครับ
นี่ ดอกไม้ก็วิชาคร คำพูนสมศักดิ์ อ้าว ผายิ้ม อ้าว สกุลการอ้าวต๋อม รู้สึกว่าต๋อมจะเด็กกว่าเพื่อนเลยบนเนี้ย นี่32 32ช้อนสังรำ อันนี้พวกนี้ใครนอนวัดกันบ้างใครไปบ้างเนี่ย
นอน
นอนวัดกันนะนอนวัดกันนะอันนี้ทีมประจำแหละ ทีมประจำทุกคน นี่เจ้าฮอตมังกรนี่หนุ่มมน นี่ผาดอง พนมเทียนแล้วก็สุนัยแล้วครูบาโตดูแลตรงนี้ เทขนาดไหนโต
แค่นี้ครับอันนี้
แค่นั้นนะ
ครับ
ใกล้หรือยังใกล้หรือยัง ทางโน้นอ้อมไปยังโน้นอ้อมไปยัง
ได้หมดแล้วครับผม
อ๋อเหลือแค่นี้เหรอ
ครับ
ประมาณกี่กระสอบ
สัก20ถึงไหม
20กระสอบอ่ะ ปูนยังไม่ขึ้นมาปูน
ไม่ถึง20
ยี่
ประมาณ20
นี่คือ ญาติโยมได้รวมกันสร้างพระธาตุจอมผาลูกศิษย์ลูกหาก็มานอนค้างกันที่วัดนะมาร่วมสร้างพระธาตุจอมผา ทุกคนก็ตั้งใจจะสร้างให้สำเร็จนะ ในปีนี้ส่งท้ายปีเก่าปี57 31 ธันวาคมปี58เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ก็จะมีเทอีกเช่นเคยก็จะทำให้สำเร็จประโยชน์ในปีพุทธศักราช2518 ปีนี้ก็คือว่าส่งท้ายปีเก่าเทครั้งที่48 ครั้งนี้วันนี้ ก็ใช้ปูนไปประมาณเท่าไหร่แล้วช้อน กี่กระสอบละ
จะ60แล้วมั้ง
ภาคเช้า28ไอ้29ครับ
ตอนเช้า29
9ภาคบ่ายยังไม่ทราบ
ไม่มาถึงตรงนั้นน่ะ40แล้วเจ้าค่ะ พอถึงนี่ก็น่าจะประมาณ50กว่าแล้วค่ะ
ประมาณ 60 50 60นะ วันนี้ก็ถือว่าเทไม่เสร็จแต่ว่าจะเป็นการเทรองพื้นตามที่วิศวกรเขาร้องขอไว้ว่า แบบพวกนี้เนื่องจากว่าแบบมันดันไปข้างนอกถ้าเราเทเต็มทีเดียวอาจจะทำให้แบบมันออกไปได้แต่ถ้าเราเทรองพื้นไว้เรียบร้อยแล้ว แบบนี้เทยังไงก็ไม่สะเทือนพรุ่งนี้เพราะว่าปูนได้เกาะแข็งแรงแล้วนี่เป็นคำแนะนำของวิศวกรจึงเป็นเหตุให้วันนี้มีการ เทปูนผิวผนังพระธาตุจอมผาก็ถือว่าส่งท้ายปีเก่า แล้วก็เป็นวันที่ทุกคน มาร่วมบุญร่วมกุศลแล้วก็สวดมนต์ข้ามปีด้วยก็ได้สองอย่างได้บุญกุศลนี่คือชั้นที่5ชั้นสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีพชอบอาชีพชอบ ทุกคนก็ มีอาชีพหลายอย่าง ที่จะต้องทำและก็อาชีพหนึ่งที่ต้องทำคืออาชีพการสร้างคุณงามความดีอันนี้ไม่ได้บัญญัติไว้ในกฎหมายในหน้าที่ของใครแต่เป็นหน้าที่ของมนุษย์ ที่จะต้องมีอาชีพที่ดีก็คือการสร้างบุญกุศลคุณงามความดี นี่คือสิ่งที่ดีงามนี่แหละญาติโยมได้เห็นบรรยากาศต่างๆที่ ที่แต่ละท่านแต่ละคนได้ร่วมกันสร้างร่วมกันทำอย่างเช่นทุกๆคนลูกศิษย์ลูกหา มาร่วมสร้างร่วมทำอย่างที่เราทั้งหลายเห็นนี่แหละหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ดูหน้าพระอาจารย์เป็นตัวอย่างก่อนก็แล้วกัน นี่แหละทุกคนเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเบิกบานแล้วก็ไม่เห็นจะเหน็ดจะเหนื่อย ไม่เห็นแก่ความสกปรกเลอะเทอะเปื้อนทุกคนก็ตั้งใจทำ แล้วก็อยู่บนอากาศที่มันเย็น เย็นมากๆเลยบนเนี้ยนะอากาศลมเย็นดีนะ อันนี้แหละทุกคนตั้งใจทำตั้งใจสร้างคุณงามความดีทำไปทำไปทำไป ทำไปเดี๋ยวเราจะอ้อมไปฝั่งโน้นนะ นั่นแหละนั่นแหละญาติโยมทั้งหลายก็จะได้เห็นทุกๆคนร่วมสร้างร่วมทำ กันอย่างเต็มที่ทีเดียวนะ อันนี้ใครก้มหน้าก้มตาหันหลังเนี่ย คำพูดเหรอโอ้คนสร้างบารมี คนสร้างบารมี ทั้งป่ามันก็ห่วงทั้งพระธาตุจอมผาก็ห่วง โอ้หลายอย่างหลายประการทีเดียวนี่ญาติโยมนะและนี่บรรยากาศในความสูงพอสมควรทีเดียว ฉะนั้นคนที่ขึ้นมาก็ต้องระมัดระวัง นี่แหละคุณงามความดีเราก็สร้างกันต่อไปแล้วก็หวังว่าปี 58 ปีพุทธศักราช 2518 ความสำเร็จจะมาถึงพวกเราแล้วก็จะเป็นความสำเร็จร่วมกัน ระหว่างลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนและผู้ร่วมสร้างพระธาตุจอมผา วันนี้จึงได้มาบรรยายท่านทั้งหลายได้ฟังแล้วก็เห็นโฉมหน้า ของหลายๆคนมาร่วมสร้างบุญสร้างวาสนาสร้างบารมีร่วมกัน นี่แหละคือความดีต่างคนต่างทำสิ่งที่ยากแสนยากก็จะง่ายนี่เป็นรวมพลังสมัครสมานสามัคคีพระธาตุจอมผาจึงเกิดด้วยแรงศรัทธาของท่านสาธุชนทั้งหลายนี่คือพระธาตุจอมผา จอมธรรมและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่บนเขาช้างล้วงวัดป่าภูผาสูงเขาเจริญพร พอมีเสื้อพระธาตุจอมผากันทั้งนั้นเลย